เป็นเสียงสัญญาณ บอกเวลาและโรงเรียนเข้านั่นเองเด็กๆบอกไม่ใช่ค่ะหนูไม่ได้ใช้ระฆังแล้ว ที่โรงเรียนหนูใช้เสียง กริ่งเสียงกริ่งก็จะดังดัง กริ่งเด็กๆบอกว่านั่นเป็นเสียงสัญญาณเหมือนกัน สัญญาณหรือ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ล่ะที่เด็กๆรู้จักมีอะไรบ้าง ในวิชาคณิตศาสตร์เองง่ายๆ เครื่องหมาย บวกก็เป็นสัญลักษณ์ในการนำเลขมารวมกันเครื่องหมาย ลบมองคุณครูดีกว่า นักเรียนปลายทางยังมองคุณครูเลยไม่มองออกไปรอบข้างเห็นไหมคะ เครื่องหมายลบก็เป็นสัญลักษณ์ในการ แทน นำจำนวนนั้นมาหักออกจากกันเห็นไหมคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์อีกแล้วและสัญลักษณ์อะไรอีกที่เด็กๆเห็นบ่อยๆ อะไรนะ เดินทางมาตอนเช้าใครผ่านสี่แยกบ้าง อะไรเป็นสัญลักษณ์ ไฟแดงสัญลักษณ์จากการจราจร ไฟอะไรที่เราข้ามถนน ที่เด็กๆเดินข้ามถนนไฟอะไร ไฟแดงถ้าไฟเขียวอะไรไป รถยนต์ไปสัญลักษณ์ของ สัญญาณไฟนั้นมีกี่สี สีอะไรบ้าง สีแดงสีเขียวสีเหลือง สีแดงรถหยุดคนเดินสีเขียว คนหยุดรถไปแล้วสีเหลืองล่ะ เยี่ยมมากเลยให้ระวังและเตรียมตัวใช่ไหมคะสีเหลืองรถก็ควรทำไมล่ะคะเตรียมหยุดแล้วใช่เปล่าคะคนก็เตรียมเดินไม่ใช่สีเหลืองแล้วเดินเลยแล้วรถก็เหมือนกันสีเหลืองไม่ใช่รีบไปเพราะว่าเดี๋ยวจะสีแดงไม่ใช่นะคะสีเหลืองนั่นก็ให้เตรียมไปเรียนรู้กันเลยค่ะเพื่อที่จะได้ รู้จักแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาถามและตอบกัน ซ่อนๆหาเลยมาแล้วมาเรียนรู้สัญลักษณ์ คือ เอาใหม่ค่ะมาเรียนรู้ เยี่ยมมากเลยเอ๊ะไปทางเยี่ยมอย่างต้นทางหรือเปล่านะ สิ่งที่กำหนดนิยมกันขึ้น เพื่อ ให้ใช้หมายความ แทนอีกสิ่งหนึ่ง เช่นอะไรเอ่ย เช่นอะไรเอ่ย ดูให้ดีนะตัวหนังสือ เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงพูด เห็นไหมคะที่เขาเขียนตัวหนังสือติดไว้เป็นสัญลักษณ์แทนเสียงพูดนั่นเอง เครื่องหมาย คือ สิ่งที่ทำขึ้น เพื่อแสดงความหมาย เพื่อจดจำ ไหมคะน้องแชมป์อยู่สอนชัยอยู่ที่ปลายทางเขายังตั้งใจอ่านเลยเห็นไหมคะ หรือกำหนดรู้ เช่น สัญญาณไฟจราจร สัญญาณ คือเครื่องหมาย หรือเครื่องแสดง ไว้ให้เห็น หรือให้ได้ยิน ดูนะคะ อะไรเอ่ย สัญญาณไฟจราจรอ่านค่ะ จำให้แม่นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทายแล้วต้องตอบให้ตรงด้วยถ้าบอกสัญญาณไฟแดงไม่ถูกต้องต้องบอกว่า สัญญาณไฟจราจรแต่คุณครูว่าวันนี้จอนนี่ต้องไม่ได้คะแนนแน่เลย กลุ่มที่หนึ่งต้องเตรียมตัวดูให้ดีนะคะ น้องแชมป์สอนชัยบอกผมได้แน่เลยเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะสีแดงของครูเป็นอะไรไปแล้วเพราะมันแดงมากให้จอนนี่มองเห็นนั่นเอง กลัวจอนนี่มองไม่เห็นสีแดงของครูเลยมาใหญ่เลย ไปดูได้เลยค่ะปิ้ง สีแดง สีแดงทำไมคะ ให้รถหยุด วันนี้กลุ่มที่สองน่ารักมากเพราะไม่มีใครหยิบไม้บรรทัดเลย นักเรียนปลายทางคุณครูเห็นนะคะว่าตอนนี้ทิพยอและหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาเก็บเลยนะคะ สีเหลือง สีเหลืองให้ทำไมคะ ยังไม่ได้ให้ไป ให้รถเตรียมหยุด จำให้ดีนะคะไปบอกผู้ปกครองให้ดีเลยว่าสีแดงให้รถ หยุดสีเหลืองให้รถ เตรียมหยุด สีเขียว สีเขียวทำไมคะ ใช่เลยค่ะสีเขียวให้รถไปได้ จำให้ดีนะคะเดี๋ยวครูจะสลับแล้ว อ้าวใครตอบได้อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรเอ่ย อะไรคะ อะไรนะ ทางม้าลายเยี่ยมมากเลยค่ะอ่านพร้อมกันค่ะทางม้าลาย สัญลักษณ์นี้ บอกว่าแสดงพื้นที่ ให้คนเดินข้ามถนน ต่อไปอย่ากระพริบตานะคะทั้งต้นทางและปลายทางบอกสัญลักษณ์อันนี้สิคะคืออะไรเอ่ย ไม่ใช่ เยี่ยมมากเลยใครตอบคุณครูคะ แต่ยังหยุดจริงแต่หยุดเพื่ออะไร เขาแสดงอะไรโรงเรียนเราก็มี คะถ้าเด็กๆเยี่ยมมากเลยใครตอบคุณครูคะ โอ้โหหัวหน้าห้องอีกแล้วใช่ไหมคะ วันนั้นคุณครู ยังไม่ได้ให้รางวัลหัวหน้าห้องเลยเพราะว่าไม่ยอมไปเอาคุณครูเลยลืมวันนี้อย่าลืมนะคะหัวหน้าบอกว่า อะไรคะ ใช่ไหมเอ่ยกลุ่มที่สอง ห้ามเข้าตบมือให้หัวหน้าดังๆเลยค่ะ และอ่านตามด้วยค่ะห้ามเข้า แสดงว่าห้ามเข้า ถ้าเห็น สัญลักษณ์อย่างนี้ที่ไหนเข้าไปได้ไหมคะอย่าฝ่าฝืนเขาเขาเขียนสัญลักษณ์ให้เรารู้แล้วว่าตรงนี้นั้นห้ามเข้าไปนะ ห้ามจอดรถนะ ใช่หรือเปล่าคะ อ้าวอันนี้เห็นบ่อยที่สุดเลย เยี่ยมมากเลยเสียงหัวหน้าตอบออกมาก่อนอีกแล้วว่า ใช่ไหมเอ่ยไปดูเลยค่ะเห็นบ่อยมากเลยใช่ไหมคะจริงด้วยค่ะอ่านตามเลยค่ะสุขา อันนี้ใครเข้าเอ่ยภาพนี้ใครเข้า เยี่ยมมากภาพนี้ล่ะ เห็นไหมคะเป็นสัญลักษณ์แสดงว่าเป็นสุขานั่นเอง แสดงห้องน้ำหญิง และห้องน้ำชาย มีภาพแสดงอย่างนี้แล้วเด็กผู้หญิงไปเข้ารูปเด็กผู้ชายได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะเขาแบ่งให้แล้วว่านี่เป็นห้องน้ำผู้หญิงนี่เป็นห้องน้ำของผู้ชาย เอ๊ะอันนี้ก็เห็นบ่อยถ้าเด็กๆสังเกต เยี่ยมมากเลยอะไรนะคะ กลุ่มที่สองบอกทางหนีไฟอ่านค่ะ เห็นไหมคะเป็นสัญลักษณ์เด็กๆเรียนรู้ได้เลยว่าอันนี้เป็นทางหนีไฟให้หนีทางนี้แสดงทางออก เมื่อมีเหตุอันตราย เด็กๆเป็นเด็กๆอะไรคะ ยุคไฮเทคแล้วบอกว่าภาพนี้หนูก็รู้จัก เอ๊ะอะไรนะ เอ๊ะคุ้นตาแต่นึกไม่ออกเลย ไม่ใช่ อะไรเอ่ยใครตอบได้ เวลาเดี๋ยวนี้ที่โรงพยาบาลมีหลายๆชั้นก็ต้อง อะไรคะ เยี่ยมมากเลยลิฟต์นั่นเองเดี๋ยวนี้ เด็กๆใช้บ่อยใช่ไหมคะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ แสดงจุดที่มีห้องเล็กๆ เคลื่อนที่ด้วยพลังงานไฟฟ้า สำหรับนำคน หรือของขึ้นลง เอ๊ะหมดหรือยังนะ คุณครูพาไปดูง่ายๆเลย รู้จักกันดีทุกคนเพราะเดี๋ยวนี้ จะไม่ค่อยใช้อย่างนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนของครูบางคนยัง นำมาโรงเรียนด้วยเลยนักเรียนป.1 แต่ไม่ใช่รูปนี้ใช่ไหมคะ โทรศัพท์ แสดงจุดที่มีโทรศัพท์ติดต่อ อ้าวคุณครูถามจอนนี่นิดนึงจอนนี่มีโทรศัพท์ไว้ทำอะไร โทรหาใคร อ๋อเพื่อนๆช่วยบอกเลยว่าโทรหาพ่อแม่โทรหาตอนไหนล่ะครับ ตอนเรียนได้ไหม ไม่ได้เราไว้ติดต่อธุระที่จำเป็นไม่ใช่โทรคุยเล่นนะคะ เอาละต่อไป อ้าวจะรู้จักไหมเอ่ย จะเคยเห็นไหมเอ่ย อ๋อเยี่ยมมากเลย หัวหน้าห้องตอบได้อีกแล้ว ไฟฟ้าแรงสูง เอาจำให้ดีนะคะสัญลักษณ์นี้อ่านว่าอะไรนะคะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้มันอันตรายเด็กๆอย่าเข้าไปใกล้ นะคะ แสดงเขตที่มีไฟฟ้าแรงสูง และเป็นอันตราย อันสุดท้ายแล้วใครจะตอบได้เพราะคุณครูอะไรนะสอนแล้วเห็นบ่อยๆ เอ๊ะอยู่ที่ไหนนะ เอ๊ะคุณครูสารินีสอนแล้ว อะไรอันตรายล่ะ ไม่ใช่คุณครูสารินีเคยให้ดูแล้ว นึกออกไหม ยาอันตราย อีกครั้งหนึ่งค่ะ1 2 3ยาอันตรายเหล่านี้ถ้ากินเข้าไปแล้วเป็นไงเลย ตายได้เลย ยาแผนปัจจุบัน ที่มีอันตราย สูงกว่ายาสามัญประจำบ้าน การใช้ยานี้ ต้องการการดูแล จากแพทย์ หรือเภสัชกร คุณครูทบทวนภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมเอ่ย พร้อมนะคะ อะไรคะ สัญญาณไฟจราจร กลุ่มที่สองเยี่ยมมากเลยอีกครั้งค่ะ1 2 3 เอาละค่ะคุณครูให้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมานิดเดียวค่ะวันนี้ เดี๋ยวครูจะมีนิทานแล้วก็ให้เล่นเกมทายแข่งขันกันด้วย ให้นักเรียนบอกสัญลักษณ์ต่างๆแต่ครูมีตัวอย่างสองตัวอย่าง ง่ายมากเลย เขียนวันที่เลยค่ะคุณครูให้เวลาเขียนวันที่ รอเพื่อนที่ยังไม่ได้เขียนวันที่นิดนึงเร็วนะคะ เมื่อวานมีการบ้านคณิตศาสตร์ด้วยการบ้านภาษาไทยนั้นให้ทบทวนบทเรียนทำมาหรือเปล่าเอ่ย
ใครชอบนอนตื่นสายระวังจะไปโรงเรียนไม่ทัน ใครไม่ทำการบ้านแน่นอนคนนั้นต้องโดนครูตี เธอเป็นเพื่อนกับฉันโรงเรียนเดียวกันเหมือนฉันทุกปี ตั้งใจเอาไว้อย่างดี สอบเทอมนี้ต้องได้ที่หนึ่ง จริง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  คุณแม่เคยบอกไว้ให้เราปิดไฟแล้วถึงเข้านอน คุณพ่อคุณก็เคยสอนตื่นนอนทุกวันแปรงฟันให้ดี ใครไม่ย ปันลอกก็ต้องเลิกอมเลิกอมท็อฟฟี่ คนไหนไม่เล่นซุกซนเขาว่าคนนั้นจะเป็นเด็กดี
เรียบร้อยหรือยังคะ เรียบร้อยหรือยังเอ่ย
เรียกไปใช้ บ่นไม่สบายไม่สบายทุกที คุณครูบอกคนอย่างนี้ไม่ควรที่เราจะเอาเยี่ยงอย่าง
อะไรเอ่ย นักเรียนปลายทางบอกว่าดูภาพแล้วยากจังเลยค่ะคุณครู คุณครูมีตัว พยัญชนะมาด้วยสระด้วยให้ผสมกันว่าภาพนี้เป็นสัญลักษณ์นี้เป็นอะไร ภาพนี้เป็นอะไรเขียนลงไปให้สวยที่สุดเลยค่ะ คืออะไรเอ่ย ให้สวยด้วยนะคะเพราะครูมีแค่2ข้อเท่านั้น ถ้าเรียบร้อยแล้วสวยเดี๋ยวมีนิทานมา1เรื่องพร้อมทั้งให้เล่นเกมทายด้วยว่ากลุ่มไหนจะจำสัญลักษณ์ได้มากที่สุด เรียบร้อยยังคะ น้องออมสินบอกง่ายมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วแต่ครูยังเห็นนักเรียนจับดินสออยู่เลย ยังเขียนอยู่เลยเรียบร้อยจริงหรือยังคะ อ้าวไปดูภาพที่สองค่ะ
ด้วยความรักและห่วงใยดังลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ
อะไรเอ่ย เยี่ยมมากเลย
สิ่งไหน
อ้าวคุณครู
ไว้
ให้
เพียงให้เจ้าได้
พยัญชนะตัวสะกด ให้พยัญชนะสระและวรรณยุกต์ด้วยให้เขียนให้ถูกต้อง
นี่คือความตั้งใจของ โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง
เรียบร้อยยังคะ
เพื่อวันต่อไป
กลุ่มที่สองยังไม่เรียบร้อยเลย
ใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี จงไป ได้ดีโชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา ความรู้ ไป โกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
เรียบร้อยยังคะ
จำที่
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา
อะไรคะ ยาอันตรายถูกต้องเลยค่ะ ต่อไป อะไรเอ่ย ทางม้าลาย ตอบถูกและเขียนถูกหรือเปล่าคะ ถูกต้องเรียบร้อยแล้วปิดสมุดอย่างรวดเร็วเลย เรียบร้อยแล้วหันมาหาคุณครูโอ้โหกลุ่มที่สองน่ารักมากพอบอกเรียบร้อยเรียบร้อยทุกคนเลยอ้าวคาถาของฤาษีมีว่าอย่างไร อ้าวเทวดาบอกเยี่ยมมากวันนี้น่ารักทุกคนพี่นางฟ้าได้ส่งนิทานมาด้วย ไปดูนะคะดูให้ดีว่าเรื่องอะไร มาพอดีเลยชายคนนี้เป็นใคร เขาเลี้ยงอะไรไว้ เขา